หมดเลย ใครเข้าไปก่อน
ใครอีกคะ
เอาหนูเข้าไปก่อนเลยพี่หญิงถ่ายคลิปอยู่หนูเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อน
น้องคนนี้เป็น VIP ด้วยหมีด้วย
หนึ่งสองสาม
หนูเข้าไปก่อนไหมพี่ถ่ายให้
มีใครอีกใครเข้าไปเอ๋เข้าไปเอ๋
เข้าไปก่อนไหม เอามากล้องมาถือ
จำไม่ได้หรอกทุกคนไม่ทำ
พอละ
หนึ่งกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้บ้างครับหนึ่ง สอง ครับ
ดีครับผม
พี่เก่งพี่เก่ง
พี่เก่งไปเร็วพี่เก่ง
เดี๋ยวอีถ่ายพี่ได้ไหม
ถ่าย
ได้ถ่ายให้
อาสาขอทำดี
ช่วยน้องชายทำดี
กล้องไหนคะ กล้องเอกก่อนก็ได้
อันนี้
งั้นกล้องนี้ค่ะกล้องนี้หนึ่งสองสาม โอเค
พี่จ๋าไปอ่ะ
พี่จ๋ามาโอ้โหกล้องพี่จ๋าโอเคเห็นกล้องพี่จ๋าแล้วกลัวอีกคนนึงค่ะ
5 คนค่ะ
ทั้งหมด5 คนค่ะ
กล้องใหญ่ก่อนก็ได้ค่ะ กล้องสุดสัปดาห์ก่อน
หนึ่ง สองดีครับหนึ่งสอง
พี่จ๋ากดเลยใช่ไหม
มานานครับ
กดได้เลยหนึ่งสองสามขออีกทีนะคะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
พี่ไม่ใช้แฟลชมันจะมืด
พี่เอ๋เสร็จไม่ได้เลยของพี่เอ๋
กดเลย มีพี่
ใครบำรุง เรียบร้อยไหมเรา